เป็นภาพ
เอ
อันนี้ก็เป็นแล้วแม่อันนี้ตัดเสร็จ
อ
ราดหน้า
แล้วใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายตรงเนี้ยถ่ายถ่ายถ่ายไปนั่งกินกินเนี่ยจะได้ตัดเลย
อืมอร่อย
เออ
อร่อยอร่อยรู้เลยว่าอร่อย
เออ
พี่จ๋าครับเอากลับบ้านนี่เอาเส้นหมี่นะคะ
เส้นหมี่ค่ะ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อย
เออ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 เห็นไหมเพราะที่ฉันรอผัดเอ่อหมูทอดกระเทียมเพราะว่าหมูข้าวหมักเนี่ยต้องสั่งหมูทอดกระเทียมจะอร่อยฉ่ำมาก
ใช้ได้เลย เหรอ
เออเพราะหมูเขาหมักไงเวลาหมูหมูหมักพวกเนี้ยเวลาทอดกระเทียมแล้วจะฉ่ำมากมันอร่อย้ลูกนะจริงๆ
โอ โอ้ตายแล้ว
เป็นไงเป็นไงบ้าง เอออ่ะแล้วก็ต่อต่อยังไง
นี่จะหมดไม่รู้
เดี๋ยวนะอันดับแรกแม่แม่ไปแต่งรูปแต่งวิดีโอตัวเองก่อน เพราะว่าเราต้องไปลงสิวลงอะไรในมือถือก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้อง อันนี้ลงเล่นเล่นเฉยๆไม่
เอาเหรอไม่ไม่ลงเหรอ
อันนี้ไม่ได้ลงไม่ได้ลงไงแต่อยากเอาเอออยากจะทำซอฟศึกษาซอฟต์มาเฉยๆเลยเออ
แม่นะ
CapCut เลย แล้วก็ภาพ new profile
ดูโปรไฟล์แม่ลงที่หนึ่ง
ราดหน้าหมูนุ่มนะคะ
นั่นแหละ
โอ้หมูนุ่มจริง
เอาอันนี้ก่อนนะ
ใช่
อันนี้
แล้วก็เพิ่ม
add เพิ่มอันไหน
โอ้
add ไม่เห็นได้ แล้วก็ แล้วก็นี่ใช่ไหม
ฮัลโหล อ๋อ เออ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 บอกให้รอชั้นรอชั้นสองแป๊บนึง
ค่อยๆกินนะ
นี่อะไรเนี่ย ฮะ
ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
นี่ต่อนะ กดนี้ใช่ไหมกด
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันเสร็จอันนั้นคือเสร็จแล้วนะภาพซ้อนไง
อันนี้เหรออ๋อ
เนี่ย
อันนี้ซับซ้อน
แล้วก็กดดีครับแอป
add อันนี้เพิ่มเข้าไป่
ใช
น้ำอะไรกันไหมคะ
อ่า
ป้าแล้วผัดซีอิ๊วหนูอ่ะเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
แล้วไงต่อ
คือแม่อยากแม่อยากได้แบบไหนแม่อยากได้แบบตัวเองภาพหรือว่าอยากให้อันนี้มันอยู่ตรงไหนต้องถามก่อน
เอาเอาเอาอาหารก็ได้เอาอาหารเด่นนะตัวเองเหลือแต่ตัวน้อยๆอ๋อ
อยาก อ่าถ้างั้นเอาใหม่ค่ะ แม่ต้องเอาอาหารขึ้นก่อน
อ๋อต้องเป็นอาหารก่อน
ใช่แล้วก็เพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่มขอโทษนะคะแล้วเดี๋ยวเราลดเสียงตรงนี้ก่อนแม่ลดเสียงตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวแม่จะเอาเสียงมาใส่ใช่ไหม
เพิ่ม ในห้างเอา เออเออ
ลดเสียงเพิ่มใช่ไหมเพิ่ม
เพิ่มอ่า
จับแล้วก็เนี่ย
กลับแล้วก็ over
ใช่
อ่ะเลย
overlay
ใช่ overlay เข้าไป
overlay เข้าไป แล้วก็ add เข้าไป
แอนรูปตัวเองเข้าไป
add รูปตัวเองตัว
กด
กด
เพิ่ม
เพิ่ม
แล้วทีนี้แม่ก็ฝั่งนี้ให้มันเล็กลง
อ่า
อาจจะไว้มุมนี้ แล้วแม่กดลบ
อ่า
BG ลบ BG มันของแม่มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
เป็นภาษาไทยมาจะได้ดูง่าย
แล้วก็ แล้วแม่คนเปลี่ยนภาษาไทยแม่จะได้จำได้ถ้าแม่เป็นภาษาอังกฤษแม่อาจจะจำไม่ได้
ในเรียนชีวิตประจำวันเป็นภาษาอังกฤษไงเราไม่ค่อยชินภาษาไทยอ่ะ
เออ เออ
ที่มาเปลี่ยนภาษาไทยก็เพราะพวกหล่อนนี่แหละอีพีนัทนั่นแหละบอกว่าแม่หนูไม่รู้เรื่องอย่างนู้นอย่างนี้แต่นี่คือแบบ
ใช่ แล้วมันมันจะง่ายต่อการให้แม่คล่องให้แม่คล่องตัดคลิปแบบแม่จำได้
ได้แล้วเหรอทำไมพี่จี้สอนไม่รู้จักจำเลยวะ
อันนั้นมันไม่ได้อันนั้นตื่นเต้นอยู่ แต่อ๋อถ้าเราถ้าเราพูดเน้นเน้นเราพูดเราต้องไปเอาตัวเราก่อนใช่ปะอันคลิปแรก
อ่า
ใช่ปะ
ถ้าเกิดว่าแม่
ที่ว่าที่เป็นตัวเราเล็กๆอ่ะต้องเป็นเอากดอันแรกก่อนใช่ปะ
อ่า ไม่ค่ะก็ต้องกดกดสมมติว่าแม่แม่แม่มีฟุตอยู่แล้วใช่ไหมแม่ต้องกดฟุตก่อนเพราะเราเพิ่มเราทีหลัง
อ๋อเอาไป อ่าอ่าเข้าใจแล้วอ่า
ถ้าแม่ต้องการให้อันนั้นตัวใหญ่
อ่าอ่านึกออกแล้วนึกออกแล้วอ่า
รูปใหญ่ อ่านี่ต่อนะคะ
อ่าเริ่มใหม่เนาะ
เราเริ่มลองเริ่มใหม่
ถ้าเป็นฟุตใหญ่ใช่ไหมฟุตใหญ่ก็ต้องอันนี้ก่อนเนาะ
กินไม่ถึงสี่นาที
อ่า โอวะ
อืม
เริ่ม
เพิ่ม
ราดหน้าต้องกินแบบนี้แหละไม่งั้นมันมันไม่ไม่ร้อนแล้ว
อ่าได้ละ
แล้วก็ไปปิดเสียงตรงไหนนะ
มันก็จะไม่น้ำมันก็จะเยอะอะ
แม่กดคลิกที่นี่ก่อนคลิกที่นี่
คลิก
เรื่องอ่ะแล้วเลื่อนไปรูปตัวที่เป็นรูป
แม่ว่าแค่นี้น้ำกำลังดี
รูปที่เป็นรูปเสียงอ่ะเลื่อนไปเรื่อย
อร่อยไหมคะ
นี่ระบบเสียงกดปิด
ใช่ เลือก ใช่ก็
ใช้ได้แม่ว่าผงชูรสมันน้อยกว่า
ก็ ก็ถูก
ทีนี้เลือกกลับไปเพิ่ม
เจ้านู้นอ่ะ
เพิ่มแล้วก็
แล้วเพิ่มครับ
ภาพซ้อนภาพซ้อน
ใช่ เพิ่มเรื่อยๆตัวเรา
เพิ่มเป็นตัวเรา โอวะแล้วไงต่อพอคุณเราโพสเสร็จแล้วก็ขยายเล็กลง
ขยายมันเล็กลงเอาแต่แม่จะเล็กขนาดนี้หรือว่าจะเล็กขนาด
มาแล้ว
เออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้เอออ่าอ่าแล้วแต่
นี้ก็ได้อ่ะก็ได้ แล้วแม่ก็เลื่อนมาฝั่งนี้เลื่อนไปเรื่อย
เรื่องยังไง
หาว่าลบ BG ลบ BG
เออไปถาม
อย่าง BG
นี่ลบบีจี
ใช่กดกดเลย
อันนี้ผัดซีอิ๊ว
กดเลย อ่ะ
พี่จี้ของพี่จี้มาแล้วค่ะ
พีทไม่กินเหรอ
หนูกินเพิ่งกินเองนะ
ช่วยแม่นิดนึงแม่เอาไหม
อ่ะแล้วไงต่อ
อันนี้คือ
ลบอัตโนมัติ
นี่
กระเทียมหมูนุ่มนะคะ
อ๋อแล้วอัตโนมัติ
เออ
เป็นราด
นี่ไง
ใช่
ข้าว
นี่ไงแล้วก็กดเนี่ย
อ๋อเหรอเออเสียเงินแล้วคุ้มเนอะร้อยกว่าบาท
นี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนาะ
หมูชิ้นใหญ่มากเลยนะ
คือเสร็จแล้วอ่ะแม่เรากดเล่นดู
นี่นะ
อ๋อก็ได้แล้ว
ใช
อันนี้ไข่
่
อ๋อ
ดาว
ช่วยแม่ไปได้ไหมเนี่ยช่วยแม่หน่อยได้ไหม
โลดอ่ะเห็นไหมแค่นี้แหละไม่ อันนี้คือทำเล่นๆมันไม่ต้องแต่งหน้าความหมายไม่ใช่อะไรหรอก
ของพี่จี้นะคะ
เออเห็นไหมล่ะ
อันนี้ของคุณแม่จานที่
แล้วก็เสร็จแล้วส่งออกนี่ใช่ไหม
แม่เปิด ใช่
ใช่ไหมเสร็จแล้วส่งออก
ใช่
อันนี้ของคุณแม่จานที่สอง
แล้วแม่อีกสิ่งหนึ่งที่แม่ต้องคำนึงคือ
ค่อยๆกินนะคะร้อนนะคะเป่าด้วยค่ะ
แม่ให้เอาเอาแค่ฐานชุดให้มันยาวเท่ากับที่เราพูด
ใช่สำคัญตรงนั้นนึกออกนึกออก
เออ มันจะได้เป็นเลยจำได้ใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นแค่นั้นแหละ
ทอดกระเทียมพริกเนาะเป็นไงอุ้ยผัดจีทำไมเธอกินคนเดียวเลยไม่เปิดฉันเลยอ่ะไม่อยากแย่งคนกินคำนึงได้ไหม
อืม ได้เดี๋ยวผมจานมาแต่ให้
เออเออเออ
ก็ใส่ช้อนไปเลยสิ
เอาตักไปเนี่ย
จับ
เนี่ยเนี่ยเออเออฉันอยากแย่ง
อ๋อยังไม่ได้กินใช้ช้อนกันเลย
ฉันอยากแย่งชิมเธอสักนิดนึงหมูแล้วนิดนึงหาหมูไม่เจอเลยอ่ะเฮียเมียหาหมู
เอาเลยอร่อย เอาดิ
หมูหายอ่ะเฮีย
หมูเขานิ่มนะครูขาครูสอนที่ว่ายังไง
ได้ละได้ละพอเริ่มได้แล้ว
ไม่ได้ให้ให้ให้ปีทเขาไว้เฉยๆเพราะเราโพสต์ได้เองได้อยู่
อันเนี้ยแม่ต้องลงคลิปเพิ่ม
ลงคลิปอะไรลูกบอกแม่ดิ
อันนี้ถ้าอยากได้อยากได้ถ้าอยากได้เงินจากโฆษณาแม่ต้อง แม่ต้อง.
ลงคลิปภายในสองเดือนอ่ะ
อืม
เดือนหนึ่งหรือสองเดือนสองเดือนสิ
อืม
สองเดือนให้ได้หกหมื่นวิว
อืม
แล้วก็แม่ต้องมีผู้ติดตามให้ได้ครบห้าพัน
อืม
ทำไงได้บ้าง
ก็โพสต์คลิปใช่ไหม
ลงคลิปบ่อยๆอะครับ
โอเค เดี๋ยวเริ่ม
ไม่อยากได้เงินหรอกอยากได้คนดูอ่ะ
เดี๋ยวคนดูแม่แม่หนูหนูว่าสำหรับหนูมองว่านะปัจจุบันนะถ้าแม่อยากให้คนเข้ามาดูเราเราต้องเกาะกระแสแม่ต้องแม่ต้องออกมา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 มีตัวตนอะแม่อาจจะพูดถึงเรื่องเนี้ย เรื่องนี้มีกระแสมาอ่ะหมูเด้งมีกระแสมาแม่อาจจะมาแสดงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆลง
อ๋อ ขอบคุณ
ลงใน TikTok ด้วยเพราะถ้าถ้าลงใน TikTok อ่ะ มันเราไปแฮชแท็กว่าหมูเด้งเนี่ยคนก็จะเห็นคลิปเราคนมันก็จะได้ผู้ติดตามมาจากในลง
อืม
คุยอะไรก็ได้สนุกสนุกคนอยากดูอะไรที่จะสนุกสนุก
อืม
อืม
ไม่เครียด
ใช่
เข้าใจแล้วเห็นไหม
เนี่ยคราวนี้มันของแม่ไม่ได้แค่ดาวใช่ไหมแต่ที่เหลือ ถ้ามันได้แล้วมันจะไปอยู่ฝั่งนี้หมดเลยพยายามลงคลิปบ่อยๆแต่นี่เป็นเกี่ยวกับสังหาใช่ไหมแม่ก็แม่อาจจะลงคลิปแม่ไปดูที่ดูอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะวันนี้ออสมาดูที่นะคะเราก็แผนกล้องแผนอะไรไป
อืม
อ่า อยู่ไหมวันนี้
น่ารัก
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้จะมาออสดูแล้วนะคะแบบก็บอกว่าเราคือใครทำอสังหาริมทรัพย์ปึ๊บปึ๊บวันนี้ออสมาดูที่
อร่อยไหมพี่ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นี่ที่ที่ดีสวยมากเลยค่ะ
แต่อยากให้ทอดให้มัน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 แห้งๆกว่านี้หน่อย
กี่งานกี่งานอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นคอนเทนต์เราเลย ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ทอดไวไปหน่อย
แล้วก็อาจจะมีคลิปที่เป็นแบบตามกระแสบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันยังนิ่มๆอยากให้มัน
ให้เป็นตัวตนเราในนี้เลย
มันด้านกว่านี้หน่อย หรือว่าเป็นหมูหมักมันก็ไม่ด้านมากแบบ
เป็นการสร้างตัวตน
แต่กลมกล่อมก็หมักอร่อยดี
อืม ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปสัมภาษณ์ก่อน
ได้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 ไปเลย
เขาเรียกหนูเหรอ
เอาอะไรไหม
สัมภาษณ์อะไรเลยทำไมให้หนูสัมภาษณ์
คนสวยไงสัมภาษณ์
เปลี่ยนไหมว่าเขาออก ไม่สัมภาษณ์ ไม่เขาออกหมดแล้วไงหลังหมูตั้งหลังงานเขาเลยเรียกรู้แต่แล้วตั้มพูดนะเมื่อกี้รู้นะ
ต้องตัด
ไม่มีไม่มีเขาไม่เป็นไร ไม่ได้พูดถึงอะไรนี่
กินแล้วนะไวมากเลยหมดไปจานหนึ่งเนี่ย
น้ำมันไม่เยอะอร่อย
เหม็นสุก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ